เดินเข้ามา เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวท่านนายอำเภอกับผู้พันจะไปแจกอยู่ตรงนั้นคอยอยู่หน้าบ้าน ได้
นี่มอบฮะ อยู่ในกล้องด้วยอยู่แล้ว มอบเลยนะ
นั่นผู้พันมอบให้ นี่เอาลูกชาวบ้านหลังนั้นมาเลยจ้าเดินมารับด้วยกันเลย อย่างนี้ขออนุญาตกะ อุ้มไปให้ได้ไหมเดี๋ยวกะจะได้รับของ โทษนะคะ
เดี๋ยว พี่มอบเลยฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้ ใหญ่นะ ยังไงครับหนาวไหม หนาวไหมเล่นน้ำสนุกเลย
โอเค
สนุกเลย น้ำเริ่มมาอีกรอบแล้วแล้วพัดยังไงข้างใน
ได้ครับ
เอากะมาทีนี้กะมารับ
เอาไปยืนอยู่ข้างหลังหน่อยแล้วนี่
ผู้พันมา
นายอำเภอเมืองปัตตานีของเรา และผบ.จก.ส
รู้ผล บอกแล้ว
เป็นความห่วงใยนะครับจากของอุปโภคบริโภคให้ ครับ